สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ครัวพ่อบ้านแนวๆครับวันนี้ จะมาชวน ทำกับข้าวอีกเช่นเคยวันนี้เรามีวัตถุดิบตัวนี้ครับ ปลาดุก วันนี้จะ ทำ ปลาดุกทอดขมิ้น นะครับเดี๋ยวปลาดุกนี่เดี๋ยวเรา เอาไปหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ พอคำเนาะแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะล้างปลาดุกนี่เราต้อง ล้างเอาเลือดมันออกนะครับ ล้างเอาเลือดมันออกแล้วก็เอามายัดน้ำไว้แล้วก็คลุกเกลือแล้วก็ล้างน้ำนะครับสองขั้นตอนนะครับมันจะช่วยลดความคาวของปลานะครับ แล้ววันนี้เราจะทอดปลาดุกทอดขมิ้นนะครับ ปลาดุกทอดขมิ้นของเราวันนี้ เราใช้ปลาดุก1ตัวนะครับซื้อจากบิ๊กซีมาตัวละ39 บาทปลาดุกตัวใหญ่เนาะไซส์ใหญ่เลยวันนี้ แล้วก็ วัตถุดิบหลักๆเราก็จะมีขมิ้นนะครับกระเทียม เกลือ พริกไทยดำ ผงนัวนิดหน่อยนะครับเราจะเอามาหมักเดี๋ยวแต่ไปทำปลาดุกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเอามาโขลกเครื่องหมักปลาดุกก่อน เตรียมซอย ขมิ้นไว้ขมิ้นนี่ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะครับถ้าตวงเนาะเกลือ1ช้อน กระเทียม ใช้เยอะหน่อยนี่ครับประมาณ1กำใหญ่ๆ ถ้าตวงกันน่าจะได้ประมาณสัก4ช้อน นะครับแล้วก็เดี๋ยวใช้พริกไทยดำนะครับ1ช้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาโขลกเครื่องแกง โขลกเครื่องหมักไม่ใช่เครื่องแกงโขลกเครื่องหมักปลาดุกของเรานะครับ นี่ปลาดุกเราไปล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับล้างแล้วก็หั่นเป็น ชิ้นเป็นชิ้นพอดีนะครับ เสร็จแล้วก็ ล้างไล่เอาเลือดมันออกนะครับเสร็จแล้วมาสนิทน้ำไว้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำเครื่องหมักนะครับ เกลือ พริกไทยดำ1ช้อน เสร็จแล้วเราก็จะตามไปด้วย ขมิ้น ค่อยๆโขลกครับดิสเดน พอนวดขมิ้นเรียบร้อยแล้วก็ คราวนี้ ตามได้เลยครับ ตอนแรกก็เบามือก่อน ตามเพื่อขมิ้นแตกตัวระดับหนึ่งแล้วมันก็จะบัสเด็นแล้วคราวนี้ พอตำเครื่องมักเข้ากันดีแล้วก็ เตรียมมักปลาเลย ปลาดุกสะเด็ดน้ำดีแล้วก็ แกน ปลาดุกเราสะเด็ดน้ำแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เอาปลาดุกเข้ามา ผงนัวลงไปเล็กน้อย แล้วแต่ชอบอันนี้ใส่บ่ใส่ก็แล้วแต่ บ้านนี้เป็นมักจะผงนัวกัน ใส่เข้าไป ใส่ผงนัวแล้วก็ถุงมือ ขออนุญาตใช้มือนะครับเพื่อ ความสะดวกในการ มักแล้วก็คลุกเคล้า นะครับ เครื่องมักของเรานะครับ ควักมาเลย แล้วก็ นวดลงไปครับ ทาเข้าไปให้ทั่วๆปลาดุก พิเศษอันนี้ ของพ่อครัวครับ หัวมันของโปรดของโปรด เน้นๆเครื่องหน่อย หัวได้ทอดดีๆนะครับ ชิ้นนี้พ่อครัวจอง คลุกเคล้านวดให้ทั่วๆครับ หมักไว้สัก ครึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทอดกัน ใครๆก็ทำได้ ทอดปลาตั้งน้ำมันไว้ครับมาทอดปลากัน เอาหมักปลาไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ตั้งน้ำมันไฟต้องแห้งนักนะครับ แล้วเราก็จะมาทอดปลาให้เหลืองกรอบ เน้นย้ำบ่เอาไฟแห้งนะครับ ลงไป ก็กะว่าอีกด้านเหลืองแล้วก็ กลับ สุก เหลืองหอม นี่ เดี๋ยวใส่น้ำมันไว้ก่อนดีกว่า ลืมไปว่ามันเป็นเหลือง เป็นเหลืองขมิ้น มาใส่น้ำมันไว้ ทอดไปถึงที่เพิ่มติดพอใจเลยครับ แล้วปลาเราก็สุก เป็นที่เรียบร้อย ปลาดุกทอดขมิ้นครับ แล้วก็ พริกน้ำปลา แค่นี้แหละครับ จบนะครับ เมนูของเราวันนี้ มีพริกน้ำปลาก็ทุกอย่างผ่านข้าวสวยร้อนๆ ปลาดุก ปลาดุกทอดขมิ้น เมนูง่ายๆครับ ใช้ชีวิตไม่ต้องยุ่งยาก โอเคนะครับ ลองสูตรหมักสูตรนี้ดูนะครับ รับรองอร่อย พุงกาง มีพริกน้ำปลาข้าวสวยร้อนๆแค่นั้นครับ เจอกันใหม่ครับผม
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.